เป็นเก๊าท์ปวดบวมข้อกรดยูริกสูง มีภาวะไตเสื่อม โรคเกาต์นำไปสู่โรคไต และโรคไตนำไปสู่โรคเกาต์ได้เช่นกัน ใครที่ตรวจพบค่ากรดยูริกสูง มีโอกาสเสี่ยงหลายโรคแทรกซ้อนไม่ว่าจะเป็นโรคความดัน เบาหวาน ไขมันในเลือดสูง โรคเกาต์และโรคนิ่วในไต หากปล่อยไว้อาจต้องฟอกไต ไตเสื่อม ไตวายได้ และใครที่เป็นเกาต์อยู่ เมื่อทานอาหารแสลงเข้าไป ยิ่งทำให้เกาต์กำเริบจะมีอาการปวดบวมแดงแสบร้อน อาหารอะไรบ้างที่ผู้เป็นโรคเกาต์ควรเลี่ยง เช่น เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ผักทอดยอด สัตว์ปีกต่างๆ เครื่องในสัตว์รวมถึงอาหารทะเล ของหมักของดองอาหารเหล่านี้โรคเกาต์ควรเลี่ยงค่ะ และใครที่ไม่สามารถเลี่ยงอาหารเหล่านี้ได้ วันนี้เปิ้ลมีตัวช่วยมาแนะนำค่ะ ผลิตภัณฑ์ดีเกาต์กล่องนี้สกัดจากธรรมชาติ ช่วยดูแลลดอาการปวดบวมตามข้อ ลดกรดยู